สวัสดี ฉันคือเล่าจื๊อ นักปรัชญาชาวจีนโบราณ และผู้ก่อตั้งลัทธิเต๋า ซึ่งเป็นหลักธรรมทางจิตวิญญาณที่เกี่ยวข้องกับโลกที่พวกคุณทุกคนอาศัยอยู่ในขณะนี้ ฉันมีความสุขมากที่ได้ส่งข้อความถึงมนุษยชาติ ฉันเป็นตัวแทนของกลุ่มอาจารย์ผู้บรรลุธรรม ซึ่งกำลังช่วยเหลือแม่ธรณีและผู้อยู่อาศัยในการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญยิ่งนี้ ไปสู่โลกใหม่ที่เต็มไปด้วยแสงสว่างและความรัก การเปลี่ยนแปลงของความเป็นจริงของคุณกำลังเกิดขึ้น โปรดเปิดใจและเปิดตาของคุณเพื่อมองเห็นมัน ความมืดกำลังพ่ายแพ้ต่อแสงสว่าง สิ่งปลูกสร้างใต้ดินและฐานทัพของพวกมันถูกทำลายโดยนักรบแห่งความจริง การระเบิดครั้งใหญ่ล่าสุด หนึ่งในนั่นเกี่ยวข้องกับการทำลายฐานทัพแห่งหนึ่งของสิ่งมีชีวิตแห่งความมืด สื่อของคุณกล่าวว่ามันเกี่ยวข้องกับการประทุของภูเขาไฟตองกา ที่จริงแล้วมันเป็นทั้งสองเหตุการณ์ โครงสร้างของเมทริกซ์ซึ่งได้รับการออกแบบอย่างชาญฉลาดโดยวิญญาณที่ชั่วร้ายและเสื่อมทรามกำลังพังทลายลงทุกวัน พวกเขาไม่สามารถหยุดมันได้ เนื่องจากพวกคุณหลายคนเริ่มมองเห็นสิ่งที่อยู่เหนือม่านบังตา ความเป็นจริงของคุณเป็นภาพลวงตาเสมอมา ไม่มีอะไรในนั้นที่เป็นจริง คุณได้รับอนุญาตให้อยู่อย่างเฉพาะและเคลื่อนไหวในวงที่จำกัดที่เท่านั้น และไม่อนุญาตให้ออกไปจากมัน มนุษยชาติถูกหลอกและถูกบงการมาเป็นเวลานับพันปี โดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความจริงที่แท้จริงคืออะไร ตอนนี้พวกคุณส่วนใหญ่รู้แล้วว่าทุกคนบนโลกมาจากระบบดาว กาแล็กซี่ และจักรวาลอื่น คุณถูกโกหกว่านอกโลกของคุณไม่มีอารยธรรมอื่นใดอยู่เลย ซึ่งไม่เป็นความจริง มีอารยธรรมดำรงอยู่หลายพันล้านแห่ง และทุกๆวันยานอวกาศหลายล้านลำกำลังบินผ่านเหนือโลก ความเป็นจริงปลอมนี้กำลังสลายไป และมนุษยชาติจะสร้างโลกที่เป็นอิสระและมีความสุขอย่างแท้จริง ซึ่งไม่มีอำนาจเหนือกันและกัน ฉันตื่นเต้นมากกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นบนโลกของคุณ และเรากำลังส่งพลังงานที่ทรงพลังและสั่นสะเทือนจากพวกเรากลุ่มอาจารย์ผู้บรรลุธรรม ผู้ที่แสร้งทำเป็นแสงสว่างจะถูกเปิดโพง คุณจะแปลกใจว่ามียูทูบเบอร์ channelers และอื่นๆ มากมายเพียงใดที่ไม่ได้เป็นตัวแทนของชุมชนแห่งแสงสว่าง ในทางตรงกันข้ามกลับทำงานให้ฝ่ายมืด องค์กรที่กระหายอำนาจจะถูกบังคับให้คืนทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขาขโมยมาจากผู้คน มนุษยชาติได้บรรลุขีดจำกัดของตนเองแล้ว และกำลังต่อสู้ทั่วโลก ทำสมาธิทุกวันและให้เชื่อมั่นว่าคุณสามารถนำความสงบสุขและความสุขมาสู่โลกของคุณได้ พลังของคุณอยู่ในจิตวิญญาณของคุณ ฉันอยู่ที่นี่เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกคุณทุกคน และฉันสนับสนุนการต่อสู้กับพวกปกครองแบบเผด็จการ ยุคทองอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม การต่อสู้อันยาวนานระหว่างแสงสว่างและความมืดกำลังจะมาถึงจุดสิ้นสุด แสงสว่างจะชนะ ขอบคุณช่องสื่อสารจักรวาล คุณคือแสงสว่าง พวกคุณทุกคนคือหนึ่งเดียว เล่าจื๊อ ถ่ายทอดโดย Erena Velazquez